พ่วงดวงจันทร์ไหมลูก
ค่ะ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน ขอบคุณค่ะ
พึ่งตัวน้อยก็ให้แม่แม่คิดฮอดเนาะ นักร้องบ้านนอกลูก
น้องบ้านนอก <laughs> อุ้ย
ไหวบ่ลูก
ไว้ค่ะ
นะ
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้เขาคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตอนซ่อนเนาะ
พ่อจ๋า
จ๋า
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมัน ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
ยังไปหาเพลงมาลองเนาะ พอได้สิน้ำตา น้ำตาแห่งอยู่ตื่นอยู่นะ
นะเหลือเพียงหนึ่งมาดิ
ฮะ เพลงหยังบัด
พี่น้องขอหลาย
เพลงหยัง
ตัวแฟนมาจากไหน
นี่
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าวันนี้ พ่อกันส่วนรับเรื่องต่อก่อนตัวเนาะ
ตัวลูกว่าจังได จึงว่ามากินเหล้าทุกวัน ในยามมานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังได เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบ่หรือเอาไผน้อบังใจ ถ้าบ่หรือโดนอาอายก็ย่านย่างไว้แน่เด้อ ตัวลูกว่าจังได จึงเลยมากินเหล้าทุกวัน ในยามมานั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังได เอาพ่อออดบังหน้าแม่นบ่หรือเอาพ่อแม็กบังใจ ถ้าบ่หรือโดนอาอายก็ย่านยากแดงแน่เด้อเอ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 อ
ไม่อย่าง เป็นย้อนเจ้าละซื้อเราสู้ไปกินนะ
หัวปอดมึงละซื้อสู้กูกินนั่นนะ เส้นจะว่าเขาว่ามีขายมาตัว
ลูก พอมากินดอกเรามันบดีต่อสุขภาพต่อลูก
แม่แม่จ๋า ไม่อยากจะบอกอย่างที่พอมากินเราได้จ้าพ่ออาบเอา แล้วบางเทื่อถ้าอีพอถึงลุงเอกด่านี่ตับกับปอดลุงเอกเสียเบิด
รับครับปอดพ่อเสียเบิด
เสียเบิด
เปลี่ยนคือว่าจังสันลูก อ่ะ
บักฮากับตับกับบอดมึง โอ้ยหลานก็จะไม่อยากให้เบ้าเนาะ
ครับพี่ล่ะขอบคุณป่าเบี้ยงไป
ขอบคุณป้าเบียงนะลืมมนนะคะ
อ่า
เยอะใส่เนาะทีมป่าเวียงเยอะใส่เนาะ
ป่าเบี้ยงวันเดมาวันนี้มีคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพครับ
ครับส่งตัวแทนมาพร้อม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า คุณคุณยา
คุณย่า
คุณแม่ของป่าเบี้ยง
เป็น เอฟ ซีอาไอ
คอยให้กำลังใจน้องอาอยู่ห่างๆตลอดเลยขอบคุณคุณยาในลูกแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ป้าเบียงนะลืมมนนะคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณย่านะคะ
ครับพี่สาวที่แสนดีนะครับรู้จักกันมาเจ็ดแปดปีครับพี่เวียงนฤมลนะครับกราบขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณนะครับทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับวันนี้สิพาพี่น้องไปมวนกันต่อนกกับน้องอายว่าท่านแล้วได้พี่น้องล่ำเรื่องต่อก่อนสอดแจงกับพี่น้องเมื่ออีกรอบหนึ่งครับพบกันในช่วงล่ำเรื่องกันแล้วกันขอบคุณมากครับ แต่ท้ายรูปหลังเวทีได้เลยครับ